สวัสดีครับ วันนี้ครูก้าก็จะมารีวิว contact lens นะครับ รุ่น Lovely Soft จากร้านสาธุนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้นะครับ ติ้งตรงนี้เลย โอเคนะครับ พอเปิดกล่องแล้วเราก็จะเจอกับของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็มาเปิดดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกที่ครูก้าเปิดนะครับ ก็จะเป็นตัวกล่องใส่ contact lens สำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในนะครับก็จะมีตัวไม้คีบนะครับ แล้วก็มีตัวไม้ใส่ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่พร้อมกระจกนะครับบานเล็กๆ 1 บานนะครับ หลังจากนั้นครูก้าก็จะมาแช่ contact lens แล้วฝาของเขาเนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าซ้ายหรือขวา คือไม่ต้องงงแล้วก็ไม่ต้องลืมนะครับ หลังจากนั้นครูก้าก็จะทำการบีบน้ำยา contact lens นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วจะบอกว่าน้องเนี่ยคือแกะง่ายมากๆนะครับ มาดูกันเลยคือก้าลองแกะไปแล้วอันนึงนะ ไม่ต้องกลัวบาดมือเลยนะครับ ดูสิแกะง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูก้าก็จะทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็จะมาใส่ให้ดูนะคะโอเค หลังจากครบ 30 นาทีแล้วนะครับครูก้าก็จะมาใส่ให้เพื่อนๆดู อันนี้คือแสงธรรมชาติจะบอกเลยว่าน้องน่ารักมากแล้วน้องก็ธรรมชาติมาก บ๊ายบายไปแล้วนะคะ